สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมุติ บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์การโดนกิเลสหลอกนะคะ เพราะยายเนี่ย เคยผ่าน เคยผ่านการหลอกจากกิเลสเยอะแยะเลย ก็จะนำประสบการณ์เหล่านั้นมาเล่ามาแบ่งปันให้ท่าน เพื่อที่จะเป็นตัวอย่าง แล้วก็อยากจะพ้น อยากจะไกลจากกิเลส อยากจะพ้นจากกิเลส ก็ลองฟังดูนะคะ แล้วก็เอาวิธีการนี้ไปกำจัดกิเลสนะคะ วันนี้ยายบุญจะ เล่าให้ฟังว่ากิเลสน่ะมันหลอกได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ มันหลอกได้หมดเลย วันหนึ่ง ยายบุญ ไป เห็น แม่ชีกำลังจะดื่มน้ำอยู่ ยายบุญก็เลยเอาแก้วมาขอจากท่าน ยายขอท่านเสร็จก็เข้าไปดื่มในห้องของตัวเองนะคะ หอมชื่นใจมากเลย นะ พอดื่มเสร็จก็เลยโอ้เสียดายจัง อยากจะดื่มอีกสักแก้วหนึ่ง นะ ก็เลยกลับออกมามาขอท่านอีก บอกว่าคุณแม่ค่ะ ขอน้ำมะตูมอีกหน่อยค่ะสักแก้ว ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่น้ำมะตูมนะ น้ำต้มธรรมดา โอ้โห เป็นไปได้หรือคะ ยายก็เลยไปเปิด ยายไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะยายบอกว่ายายกินน้ำมะตูม ยายดื่มน้ำมะตูมชัดๆ ทั้งหอมกลุ่นชื่นใจอุ่นพอดีพอดี นะ กลิ่นน้ำมะตูมชัดๆนี่นะ เราเคยดื่ม นะ พอไปเปิดดู พอไปเปิดดูในกระติกน้ำ มันก็เป็นน้ำธรรมดา ยายก็เลยโอ้ โดนหลอกนะคะ นี่คือการหลอกจากกิเลส เพราะอะไร เพราะเราคิดไปก่อนไงคะ เห็นท่าน เห็นท่าน นั่งดื่มน้ำอุ่นอยู่ ตามองไปนี่ น้ำในแก้วธรรมดา ตอนมองน่ะ คิดว่าท่านดื่มน้ำมะตูมอยู่ พอมองไปนี่ น้ำในแก้วนี่ น้ำในแก้วของท่านเป็นสีเหลือง เป็นสีน้ำมะตูมนะคะ มันหลอกได้แม้กระทั่งสี แม้กระทั่งรูปนะคะ รูป รส มันก็เป็นรสน้ำมะตูมนะคะ กลิ่นก็หอมมะตูมนะคะ เสียงชื่อของมันนี่ มันก็เป็นมะตูมชัดๆ น้ำมะตูมชัดๆนะคะ นี่คือมันหลอก ใครเคยโดนหลอกเหมือนยายบุญบ้าง เพราะอะไร เราถึงโดนหลอก เพราะว่าเราคิดไปก่อนไงคะ พอเรามองปั๊บนี่ เราคิดคาดเดาไปเลยว่า ดื่มตอนเช้านั่งอยู่ต้องเป็นดื่มน้ำมะตูมนะคะ เพราะอะไร เพราะเมื่อวานยายเห็นถุงมะตูมมันอยู่ตรงนั้น พอตอนเช้าเห็นคุณแม่ชีนั่งอยู่ยายก็เดาเลยว่าตอนนี้ท่านกำลังต้มน้ำมะตูมนะคะนั่นคือการคิดปรุงแต่งที่มันเอาสัญญาความจำจากเมื่อวานแล้วก็รสกลิ่น นะคะของน้ำมะตูม แล้วก็สีกลิ่นรส ชื่อของน้ำมะตูมตั้งแต่นานมาแล้วเมื่อวานนี่เห็นแค่ถุงมะตูมแห้งนะคะ แต่ วันนี้เอามารวมกันทั้งหมดทั้งมวลประสบการณ์เรื่องน้ำมะตูมเอามาทั้งหมดทั้งมวลมาคิดปรุงแต่ง นะคะให้ทำให้ตัวเองนี่
เชื่อ
เกิดความพอใจนะคะเอามาหมดเลยความจำเรื่องมะตูมน่ะ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียง นะ เอามาหมดเลยมาคิดปรุงแต่งให้ตัวเองอยากจะดื่มดื่มเสร็จแล้วก็ถูกหลอกทั้งหมดรูปรสกลิ่นเสียงก็ขออีกนะคะเพราะฉะนั้น
เชื่อ
การคิดปรุงแต่งจึงต่างจากการคิดเพื่อดำเนินชีวิตดำรงชีวิตเช่นคิดเพื่อพูดนะ คิดเพื่อพูดก็เป็นการคิดนะคิดเพื่อพูดคิดเพื่อทำเดินยืนนั่งนอนตอบสนองกับความต้องการของชีวิตอย่างเช่นหิว เหนื่อยนี่นะคะง่วง นั่นคือการดำเนินชีวิตตามปกติเพราะชีวิตนี่ดำเนินไปได้ด้วยการคิด นะคะชีวิตนี่ดำเนินไปได้ด้วยการคิดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันคิดปรุงแต่ง ที่มันมี ความรู้สึกมันมีอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละกิเลสมันจะซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นกิเลสตัณหาอวิชชาความไม่รู้นี่ มันจะทำให้เราคิดปรุงแต่งนะคะคิดปรุงแต่งเอาความจำ เอาความรู้สึก นะคะมาคิดตรงนั้นแหละ มันจึงเป็นที่ซ่อนเป็นการแสดงออกของกิเลสตัณหา ที่เราจะสังเกตมัน ที่เราจะสังเกตมัน เพราะเมื่อก่อนนี่เราสนใจภายนอกเราเรียนรู้ภายนอกทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อ ให้สนองความต้องการที่สอดคล้องกับภายนอกต้องเป็นแบบนั้นนะเออคนนั้นทำแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ เออคนนั้นมีแบบนั้นเราต้องมีแบบนี้ นั่นมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหมด นะคะเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหมดโดยการดูภายนอกแล้วเราก็เกิดความต้องการเหมือนภายนอก นะ แล้วก็ก็ ตอบสนองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะคงอยู่ดำรงอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรานั่นแหละ นะทีนี้เมื่อเรารู้เราเข้าใจแล้วว่าความคิดปรุงแต่ง
และ
การคิดเพื่อการดำเนินชีวิตของเรานั้นมันจะมีตัวหนึ่งที่มีกิเลสซ่อนอยู่ นะที่มันทำให้เราเป็นทุกข์เราเสียใจเราน้อยใจเราทุกข์ใจเรากังวลเราวิตกเราโกรธเราเกลียดเรากลัวเรากลุ้ม เราอยากได้ อยากเป็น หรือบางทีก็อยากจะพ้น นะคะที่เราคิดว่ามันเป็นการ รักษาตัวเองตอบสนองตัวเองให้ตัวเองมีความสุขไม่ให้ตัวเองมีความทุกข์ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นการแสดงออกของกิเลสทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามามองดูตัวเองทำอะไรก็ให้รู้สึกตัว รู้สึกตัวว่าทำอะไรอยู่ เดินยืนนั่งนอน ให้รู้สึกตัวการรู้สึกตัวนี่เป็นการเอาสติมาไว้กับตัวเองให้รู้สึกตัวนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้มันชิน เพื่อให้มันชินกับการอยู่กับตัวเองเพื่อให้รู้ตัวเอง นะไม่หลงไหลไปรู้นอกเหมือนเคยนะให้อยู่กับตัวเองรู้ตัวเอง อะไรเกิดขึ้นที่ตัวเอง ก็จะรู้ทัน นะคะอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองก็จะรู้ทัน รู้ตั้งแต่เคลื่อนไหวไปมานั่นแหละรู้ตัวอยู่ตรงนี้ เมื่อจิตมันไหว จิตมันไหวก็จะได้รู้ นะคะ จิตมันไหวก็จะได้รู้มันคิดปรุงแต่งเราก็จะรู้มันหลอกเราเราก็จะรู้เพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือการรู้ทัน นะคะเราจะต้องรู้เราจะต้องรู้ตั้งแต่ว่างอยู่คือรู้ตัวอยู่อืม รู้ตัวอยู่ว่างอยู่ไม่ได้คิดอะไรว่างอยู่ครู่หนึ่งนะคะว่างอยู่ยังไม่คิดก็รู้นะว่างอยู่ยังไม่คิดก็รู้ รู้อยู่นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดมันแวบขึ้นมาก็ต้องรู้ทันเลยนะคะตรงนั้นแหละเป็นจุดสำคัญ พอเราเห็น การไหวของจิตใจ มันจะเป็นการรู้ความจริงของกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าในตัวเรา นะคะ ซึ่งมันแสดงอาการออกให้เราเห็นได้ ถ้าเราดู ถ้าเราอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าเราไปรู้ข้างนอกอันนั้นหลงไปตามกิเลสหมดเลยนะคะ หลงไปตามกิเลสหมดเลย ไม่รู้ว่าเราโดนหลอกไม่รู้ว่าเราโดนกิเลสหลอก ถ้าเหนื่อยถ้าพอแล้วก็ ถ้าเรามากลับมาดูตัวเอง เมื่อเห็นเมื่อเรารู้ทัน เมื่อเรารู้ทันอาการ ของจิตใจ ที่มันไหว นะ ที่มันไหวเกิดแล้วมันก็ดับ มันไหวเกิดแล้วก็มีความรู้สึกมันไหวเกิดความรู้สึกแล้วความรู้สึกก็ดับมันไหวคิดแล้วความคิดก็ดับมันไหวจำแล้วความจำความจำก็ดับ ในแต่ละเรื่องที่ที่ยายพูดมาซึ่งเป็นอาการของจิตนั้น ถ้าเรารู้ทัน นะคะ เป็นขั้นเป็นขั้นไป เป็นอาการเป็นอาการเป็นอาการไป นะบางทีเราอาจจะรู้ทัน ติดต่อกันไป นะบางคนก็นานแต่ของยายนี่นาน นานนะคะ จริงๆแล้วรู้เกิดดับตั้งนานแล้วแต่ยายไม่ได้ฝึกต่อเนื่อง ประมาณยี่สิบปี จึงเกิดป่วยจึงได้สติกลับมาดูตัวเอง เหมือนเป็นการบังคับ เหมือนเป็นการบังคับว่า จะต้องรู้จะต้องพ้น พ้นจากความโกรธให้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราถ้าเราฉวยโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเองนะคะ ยายบุญก็อยากจะบอกว่าความรู้สึกพอใจไม่พอใจความรู้สึกทุกข์ทน ห่วงใยกังวลน้อยใจโกรธเกลียดกลัวกลุ้มเหล่านี้ ที่มันเกิดกับเรา รีบกำจัดมันไปเถอะค่ะ รีบกำจัดมันไปเถอะแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตไปนี่ขอให้อยู่กับตัวเอง ให้รู้อยู่กับตัวเอง นะ แล้วเราจะรู้ความจริงทั้งหมดทั้งมวล ชีวิตของเราจะมีแต่ความสงบสุขอิสระ ปกติเป็นกลาง นะคะ วันนี้ยายบุญคงพูดแค่นี้ สวัสดีค่ะ